ค่ะ สวัสดีค่ะทุกท่าน อันนี้ก็เป็นคลิปแนวทางฮานอยวันที่ ยี่สิบสอง นะคะ ค่ะ ก็สถิติเก่าของวันที่ ยี่สิบเอ็ด มาดูกันค่ะ ได้ไหม ก็ยังได้กันอยู่นะคะทุกคน ก็ให้เน้นวิ่งรูด ห้า หรือ สาม ไปเนาะ แล้วก็ตัวกันหลักเก้าเนาะ หลักเก้าก็เข้า เก้า ก็ยังมาจริงๆด้วย สาม ก็ได้ทั้งฮานอยพิเศษและปกตินะคะ สามศูนย์ กับ สามสอง เนาะ ส่วนหลักห้า ห้า ดันไปวิ่งซะงั้นตัวเน้น ก็ยังดีค่ะที่ยังได้แต้ม ก็ไม่ถือว่าฟูล ไม่ถือว่าเต็มเท่าไหร่เนาะ ก็ยังได้พอนิดๆหน่อยๆกันค่ะ ก็ถือว่ายังดีค่ะ ตัวไหนก็ไม่ตกกันเนาะคะ ค่ะมาดูของวันที่ ยี่สิบสอง กันค่ะ จะได้อะไร วันจันทร์เนาะ วันจันทร์ก็ให้เป็น เจ็ดสี่ นะคะ แล้วก็ตัวกันหลักสามนะคะ ตัวเน้นเน้นสี่ให้นะคะ อันนี้เน้นสี่เนาะ แล้วก็มาดูตัวเจาะ ตัวเจาะก็เป็น สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่ห้า สี่หก ค่ะ โทษทีค่ะ แล้วก็ สี่แปด สี่เก้า ค่ะ นี่ก็คือหลักสี่เนาะ แล้วก็หลักเจ็ดก็จะเป็น เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดห้า แล้วก็ เจ็ดแปด ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นหลักเจ็ดค่ะ ส่วนหลักสามทุกคนก็เจาะหรือวิ่ง เอ จะเจาะหรือวิ่งกันก็ได้นะคะ ก็มีโอกาสมาอีกรอบหนึ่งเหมือนกันค่ะ เจ็ดหรือสี่นะคะ เน้นให้สี่นะคะ ทุกคนชอบเจ็ด ใครชอบเจ็ดก็ตามได้นะคะ คิดว่าน่าจะมาอีกวันอยู่นะคะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ค่ะ แนวทาง ก็ให้ทุกคนใช้วิจารณญาณในการติดตามรับชมด้วยนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ